สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆ สาวก Ford Ranger กันบ้างดีกว่า วันนี้เป็นกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้สมรรถนะสูงที่ปีก็ใหม่ ใหม่ก็น้อย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบสาม Ford Ranger StormTrack สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Auto ขับ สอง ไมล์ ห้าหมื่น Ford Ranger StormTrack นะฮะ สุดยอดรถกระบะสมรรถนะสูงสายพันธุ์อเมริกันนะหลายคนอาจจะรู้จักแต่ Wildtrak นะแล้วก็อาจจะรู้จัก Raptor StormTrack เนี่ยมันจะเป็นรถกระบะที่อยู่ระหว่างกลางคือเหนือกว่า Wildtrak แต่ว่ายังเป็นรอง Raptor ราคาออกห้างนี้จะสูงกว่า Wildtrak เล็กน้อยนะโดยสมรรถนะโดยรวมก็จะเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo สองพัน ซีซีนะแต่ว่ามีชุดแต่งแล้วก็ออปชั่นลูกเล่นที่มากกว่า Wildtrak นะฮะอ่ะวันนี้ตัวนี้มีทั้งรุ่นขับสองและขับสี่แต่วันนี้ที่เอามาให้ดูเป็นรุ่นขับสองเกียร์ออโต้นะฮะออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว แล้วมาด้วยสีส้มตอนที่เปิดตัว StormTrack เขาก็ใช้สีส้มสีนี้เป็นสีโปรโมทด้วย รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ ห้าหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา วันนี้มันมีดียังไงมาดูพร้อมกันเลย โลโก้สวยเด่น มีไฟมีกล้องหน้าให้ด้วยนะฮะ แล้วก็กระจังหน้าเท่มากนะ เป็นสีดำดุๆตัดกับตัวรถสีส้มแล้วดูเท่มาก ไฟหน้ารูปตัว C ฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี มีไฟตัดหมอกให้ในตัว มาพร้อมเซ็นเซอร์ให้ท่านรอบคันเลยนะ สวยมาก ซ้ายขวาไฟใสปิ๊งนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำนะฮะ ผสมกับพลาสติกสีเทาสว่างสวยมาก เซ็นเซอร์นี่รอบคันเลย อ่ะ ฝาโปร่งกันก่อน ฝาโปร่งเดิมๆนะฮะ ไม่ได้ยุ่งอะไร สีสันถือว่าสวยงามอยู่แล้ว ก็ไปตามนี้ได้เลยนะ สีผิวสวยผิวเดิมโรงงานเนียนกริบเลย ขอไปยังบางใสนะฮะ กันชนเช่นกันนะฮะ กันชนสีสันใช้ได้ อันนี้ผมขัดอย่างเดียวนะฮะ เดิมๆโรงงานเลยนะ สวยมากเนียนกริบเลย อ้าวมุดกันหน่อยฮะ ช่วงล่างเดิมๆเลยจ้า ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรทั้งนั้น แถบขวาก็เช่นกันนะฮะ เดิมหมดนะ ขัดอย่างเดียวนะ สีสันโอเคสวยมาก เนียนกริบ มีโลโก้ StormTrack ให้เท่ๆนะ มือจับมี Smart Entry ให้นะเบ้าพร้อมเบ้ารองกันรอยขีดข่วน แล้วก็บันไดเท่มากนะฮะ เป็นพลาสติกสีดำนะสวยเลย ด้านหลังก็เดิมๆนะ นี่เคาะไปโอ้ยบางจ้องเลย บางมาก มีตัวเหยียบขึ้นลงด้วยเท่มากนะสติกเกอร์พวกนี้ก็ของเดิมๆมี roll bar ให้เรียบร้อยสวยเลยนะฮะ แล้วก็ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยนะกระจกข้างเท่มากกระจกข้างก็ขัดอย่างเดียวนะเป็นสีดำเงาพร้อมกล้องรอบคันตัวยึด rack หลังคาโคตรเท่อะแบบใหญ่มากนะฮะ ใหญ่มากนี่คือของเดิมๆโรงงานหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำอย่างเดียวนะฮะเคาะไปยังบางมากๆแล้วก็ได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยนะฮะแล้วก็แม็กสวยมากครับแม็ก สีดำดุเลยแล้วก็มีเล่นลูกเล่นคือตัดกับสีแดง หนึ่งช่องสวยมาก ส่วนยางเป็นยาง Goodyear Wrangler นะฮะพร้อมตัวรถนะจากโรงงานปียี่สิบสามเบอร์ สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ เลย นะดอกได้อยู่นะครับดอกถือว่ายังเหลือเยอะ นะฮะดอกยังใช้ได้เหลือเยอะยังนิ่มนะครับ อีกสองปีสบายๆซุ้มล้อแชสซีเดิมๆหมดไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับนี่ได้ดิสเบรกเลยแม็กสวยนะครับสีดำดุตัดกับสีแดงเอ้ยสีส้มสวยมากยางกู๊ดเยียร์พร้อมโรงงานนะฮะปียี่สิบสามดอกเต็มๆฮะดอกสวยดอกลึกอีกสองปีสบายๆนะฮะ แชสซีซุ้มล้อเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูเปิดมาแล้วด้านหลังขวาเปิดมา ขอบยางเหนียวมากดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ มีลูกศรชี้ออกด้านนอกด้วยเป็นเอกลักษณ์ของพวก Ranger อ่าหลังคาด้านบนขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านในเดิมหมดนะจ๊ะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วมอะไรทั้งนั้นเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามซอกประตูด้านในน็อตเดิมหมดตัวอักษรคมกริบน็อตไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบร้อยเนียนทุกแผ่นผลิตประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม พี บี เอ เอ็น เอ็ม เอฟ อะไรเนี่ย เอ็กซ์ ห้าห้าหกหกหกสี่ นะฮะเสาด้านหน้าขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงาม นะซอกในเดิมหมดครับแห้งสนิทแก้มขวาก็น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดนะฮะมาด้านหลังกันต่อนะฮะก็มี roll bar ให้แล้วก็มีตัวฝาปิดนะฮะด้านบนให้ตามสเปคโรงงานเลยนะครับนี่กันแดดกันฝนได้สบายฝาท้ายก่อนฝาท้ายสีสันเดิมๆเลยนะฮะ นะสวยมากมีกล้องหลังให้ในตัวพร้อมเอ่ออักษร Stormtrak สุดเท่ไฟท้ายขวาเท่มากนะ กันชนมีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อย นะฮะสวยมากไฟท้ายซ้ายขวาสวยใสเนียนกริบหน้ามุดกันหน่อยฮะล้อไหลช่วงล่างแหนบเนิบแชสซีสวยงามไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะฮะ ฝาท้ายเปิดมาแล้วเป็นแบบหน่วงด้วย หน่วงไหม หน่วงไหมไม่หน่วง <laughs> นึกว่าหน่วงอ่ะโอเคอ่าฝาปิดท้ายรุ่นนี้เป็นระบบไฟฟ้านะฮะนี่อย่างนี้นะฮะนี่ไฮโซ ล้ำล้ำสมัยมากนี่อย่างนี้นะฮะ อ่ะเปิดมาแล้วนะฮะพื้นปูกระบะสวยมากนี่ดูเลยเนียนกริบเลยนะฮะ สวยมากของเดิมๆโรงงานพื้นด้านล่างสวยนะฮะไม่มีสนงสนิมอะไรทั้งนั้นด้านหลังรู้สึกจะมีปลั๊ก power outlet มาให้ในตัวด้วย นะฮะให้มาสองรูเลยนี่ปลั๊กไฟบ้านรูหนึ่ง อันนี้ปลั๊ก power outlet รูหนึ่ง อันนี้อะไรเอ้ยอ๋ออันนี้ตัวปิด ใช่ไหมเออนี่ไงปิดจากด้านหลังได้แน่ เอ้ยเจ๋งนี่ ปิดข้างในก็ได้ปิดตรงนี้ก็ได้นะฮะฝั่งขวาเดี๋ยวดูก่อนมีอะไรให้เราเล่นไหม เราจะเลือกปิดครึ่งเดียวก็ได้นะฮะนี่นะฝั่งขวารู้สึกจะมี power outlet ให้อีกอันหนึ่ง ใช่ไหมวะเอาไม่ใช่น็อตขอโทษ <laughs> อ่ะโอเคตะเข็บเดิมหมดนะฮะด้านขวาไฟไฟท้ายเดิมของ Ford ซ้ายขวาสวยแห้งเม็ดอาร์คครบครับโอเค อ่ะแถบซ้ายนะสวยเช่นกันนะฮะแถบนี้สวยสีเนียนกริบ ขอไปยังบางทุกชิ้นเลย บันดงบันไดของเดิมโรงงานสวย นะแก้มซ้ายเดิมสวยมากเป็นเครื่อง bi-turbo กระจกข้างเท่ๆพร้อมไฟเลี้ยวและกล้องรอบคัน Smart Entry ซ้ายขวาฟิล์มรอบคันสวยเลยล้อหลังแม็กสวยมากนี่เนียนกริบฮะยางพร้อมตัวรถกู๊ดเยียร์ปียี่สิบสามดอกเต็มๆครับใช้กันอีกยาวๆฮะแชสซีแหนบเนิบสวยมากไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมอ่ะล้อสุดท้าย แม็กสวยเช่นกัน นะฮะยางปียี่สิบสามกู๊ดเยียร์โอ้โหดอกสวยมาก ดอกลึกดอกเต็ม อีกสองปีสบายๆอ่ะซุ้มล้อเดิมหมดนะไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมประตูซ้ายเปิดมาขอบยางเหนียวมากดึงออกมาอือหือเหนียวจริงเม็ดอาร์คสวยงามลูกศรชี้ออกด้านนอกคมๆหลังคาขอบยางดึงออกมาเหนียวอีกแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบ อาเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในน็อตเดิมหมดทุกตัวน็อตเดิมไม่สะเทือนไม่ขยับเลยเสาสุดท้ายหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามซอกด้านในแห้งสนิทน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอภาษีต่อแล้วมกราปีหน้าใช้กันยาวๆฮะ นะกระจกเดิมๆโรงงานเอาไปดูห้องเครื่องกันฮะไปมาดูขุมพลังของเขากันเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน bi-turbo นะหรือเทอร์โบคู่นั่นเองซึ่งให้พละกำลังถึง สองร้อยสิบ แรงม้ามาพร้อมเกียร์ออโต้ สิบ สปีดฮะแถมยังประหยัดด้วย สิบสี่ โลลิตรนะฮะไมล์แท้ ห้าหมื่น โลเท่านั้นเอง อ่าโครงสร้างซอกในฝั่งขวา น็อตเดิมนะ น็อตเดิมแก้มน็อตเดิมหมดไม่ถอดไม่ขยับแก้มแท้นี่ฟอร์ดคมๆเลยนะ ซับในสวยแห้งเดิมหมดไม่มีเคาะไม่มีพ่นน็อตเดิมทุกตัวคานเคินเดิมหมดรูกลมคมกริบ คานหน้าอาจจะดูยากดูสติกเกอร์เอาแล้วกันว่าเรียบเนียนสวยงาม ไม่มีงัดแงะแก่เก่าแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่เลยถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะครับ คานซ้ายเดิมแก้มเดิมน็อตเดิมทุกตัวฮะโลโก้ฟอร์ดคมๆเลยน็อตเดิมทุกตัวนะซอกในน็อตเดิมฝาโปร่งน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดด้านใต้แห้งสนิทสติกเกอร์เนียนทุกแผ่น นะฝาแท้โลโก้ฟอร์ดคมๆเม็ดอาร์คครบทุกเม็ดสติกเกอร์ครบทุกแผ่น น็อตเดิมทุกตัวไม่ถอดไม่กระชอกแม้แต่ตัวเดียวสุดยอดมาก ฟังเสียงเครื่องกันหน่อย โอ้โห แน่นๆ ฟิตๆ ใสๆ ไมล์ห้าหมื่นเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อครับ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะเบาะหนังสีดำสเปคเดิมโรงงาน เป็นหนังตรงกลางนะด้านข้างเป็นหนังกลับอัลคันทาร่านะแล้วก็ด้านบนปักอักษร Stormtrak สุดเท่นะมีตัดกับสลับกับสีแดง โอ้โห สวยมากนะ อ่ะแผงประตูนะสวยมากนะฮะ พลาสติกดำหนังสีดำด้ายสีส้ม โอ้โห สวยเลยฟิล์มอะไรฮะเนี่ยไม่รู้บราโวเซรามิกสวยมากขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะฮะ ประตูหลังขวาฟิล์มสวยแผงเนียนใส เนียนกริบ เบาะแถวสองสวยมากของเดิมโรงงานทุกชิ้นฮะ หนังสีดำด้ายสีส้มหัวหมอนสามตำแหน่งมีรูติดตั้งคาร์ซีทเรียบร้อยตรงกลางมีที่เท้าแขนให้ท่านเรียบร้อยเสร็จสรรพแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีแอร์หลังด้วยแล้วก็มี ยู เอส บี Type C แล้วก็ปลั๊ก Power Outlet แบบไฟบ้านมาให้เรียบร้อยนะ โอเค ตัวเบาะด้านหลังอึ๊บเปิดมาก็จะเป็นที่อยู่ของแม่แรง นะครับมีให้ครบเลยแล้วก็ที่นั่งยกได้ด้วยอ่ะด้านล่างก็ เห็นโครงสร้างเลยนะว่าเดิมๆหมดไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะฮะเดี๋ยวลองนั่งกันมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วยก็สะดวกมากตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับมาสุดแล้ว ซึ่งก็ยังนั่งสบายมากนะเข่ายังไม่ถึงกระติกยังมีพื้นที่เหลือขยับแข้งขยับขาง่าย องศาการเอนถือว่าเอนเยอะนะครับสำหรับรถกระบะ อาจจะไม่เท่าเอเวอเรสต์หรอกแต่ก็นั่งสบายกว่าแคปอะนะและหลังคาก็สูงด้วยนั่งแล้วไม่อึดอัดหน้าต่างบานใหญ่เลยนะครับมีพื้นที่ใช้สอยด้านหลังพอสมควรเนาะตัวเบาะสภาพสวยมากนะครับ อ่ะแผงประตูนะสวย นะครับ ฟิล์มก็ยังสวยขึ้นลงก็ต้องปีนนิดหน่อยนะฮะรถมันสูง ประตูหน้าซ้ายแผงสวยเนียนใส ฟิล์มสวยๆ โอ้เบาะไฟฟ้าคู่เลย นี่ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะหนังเนื้อเดิมโรงงานทุกชิ้นสภาพเนียนกริบฮะ ไปลองขับกัน อ่ะกุญแจหน้าตาแบบนี้ มีสำรองให้ท่านอีกดอกหนึ่งเรียบร้อยนะฮะ ด้านหน้าก็มีมือจับช่วยขึ้นลงนะครับ ก็เลยปีนไม่ยากเท่าไหร่ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับ สตาร์ทขึ้นมาแล้ว ไมล์ปัจจุบัน ห้าหมื่น โล นะ ก็ถือว่ายังน้อยนะฮะ เปิดแอร์ก่อน เป็นแอร์ดิจิตอลฮะ ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ ปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาเป็นแบบดิจิตอลนี่นะฮะ ใครจะปรับแบบนี้ก็ได้นะ เลื่อนนี้ก็ได้ นี่เท่มาก มีแอร์ auto ด้วยนะฮะ นี่ หรือว่าถ้าอยากปรับเองเต็มรูปแบบก็กดปุ่มนี้เลย นี่นี่นี่อ่ะ คอนโซลด้านหน้าก่อน เป็นพลาสติกสีดำแข็งๆนะฮะ สภาพสวยมาก ถุงลมนิรภัยด้านหน้า สอง ลูก ที่เบาะอีกสองเป็น สี่ ลูก ที่เสากลางอีก สอง เป็น หก ลูก ด้านหลังไม่เห็นแล้ว น่าจะ หก ใบ แล้วก็หน้าจอนะฮะ เป็นทัชสกรีนแบบแนวตั้งเลยเท่มาก นี่เป็นเอกลักษณ์ของ New Ranger เลยนะฮะ จอให้มาแบบแนวตั้ง เท่ๆ ก็จะมีภาษาไทยให้ในตัวเรียบร้อยเนาะ มีกล้องรอบคันให้ นี่ กล้องหน้ากล้องรอบคัน กล้องหลังล่ะ เดี๋ยวดูก่อน กล้องหลังนี่ กล้องหลัง มีเส้นนำสายตาด้วย เฮ้ย เจ๋ง นี่ สุดยอดเลยนะฮะ ทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะ มีให้เรียบร้อย กล้องหน้า เดี๋ยว อ่า โอเค แล้วก็โหมดนู่นนี่นั่นนะฮะ อะไรก็ไม่รู้ เยอะเต็มไปหมดอะ จะปรับนู่นปรับนี่อะไร เดี๋ยวไปศึกษาเองนะฮะ ระบบช่วยเหลือก็เยอะเหลือเกินนะฮะ สั่งงานด้วยเสียงอัปเดตซอฟต์แวร์เชื่อมต่อ Wi-Fi Wi-Fi นะ ควบคุมตัวรถอะไรวะเนี่ย เยอะไปหมดนะ นี่ Apple CarPlay Android Auto ครบ อ่ะ บลูทงบลูทูธมีให้ครบเลยนะ อ่า ด้านล่างนะ มีแท่นชาร์จไร้สายให้ด้วยนะฮะ แท่นชาร์จไร้สายให้เสร็จสรรพ มาลองดูปึ๊บ ไปแล้ว นี่สะดวกมาก มีแท่นชาร์จไร้สายให้เรียบร้อย แล้วก็ ยู เอส บี มีให้เยอะเลย พร้อม Type C ด้วย ตัวเกียร์เป็นอะไรที่เท่มากนะครับ ออกแบบมาได้ดูล้ำมาก เดี๋ยวนี้เกียร์แบบก้านยาวๆจะไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ ก็จะเป็นเกียร์แบบดูแบบเหมือนยานอวกาศ แล้วก็มี manual mode ด้วย ปรับเกียร์ด้านข้างได้ด้วยนะฮะ รุ่นนี้ สิบ speed เลย มีเบรกมือไฟฟ้าด้วย โอ้โห กระบะมีเบรกมือไฟฟ้าบ้าไปแล้วนะฮะ มีโหมดการขับขี่หลากหลายนะฮะ แม้ว่าจะเป็นรุ่นขับสองล้อ มีที่วางแก้วน้ำให้เสร็จสรรพนะฮะมีระบบควบคุมการทรงตัว โหมดการขับขี่เดี๋ยวกดให้ดู โหมดการขับขี่แบบปกติ แบบประหยัด แบบลากจูง แบบถนนลื่นฝนตก ที่วางแขนนะ สีดำเลื่อนไม่ได้ ให้มาใหญ่ดี ด้านในมี power outlet ให้อีกหนึ่ง นะฮะ แล้วก็พวงมาลัยนะฮะ จะมี Adaptive Cruise Control ให้ด้วย นี่นะฮะ แล้วก็ Multi Function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลง พวงมาลัยสวยมาก หนังสีดำด้ายสีส้มเท่ๆ แล้วพวงมาลัยนี่เบามาก ปรับได้กี่ทิศทางมาดูกัน ลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบเลยสี่ทิศทาง กระจกไฟฟ้าออโต้แค่คู่หน้า เฉพาะคู่หน้านะ อ่า central lock ใช้ได้นะอ่าโอเค กระจกข้างกันดีกว่าอ่ะปรับไฟฟ้านะฮะ แล้วก็พับไฟฟ้าได้มี blind spot sensor ด้วย ด้านขวานะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟหน้าไฟตัดหมอกนะฮะ แล้วก็ปุ่มไอตัวฝาปิดไฟฟ้าด้านหลังนะ เป็นปุ่มกดเช่นกัน กระจกมองหลังแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีช่องเก็บแว่นให้เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มีไฟด้านหน้าให้ นี่นะครับ แล้วก็ตรงกลางหนึ่งดวงสวิตช์ร่วมกันกับด้านหน้าแบบนี้ อ่ะที่บังแดดสีดำนะฮะ มีกระจกแต่งหน้าให้สองฝั่ง เพดานสีดำสวยเลยนะครับ เนียนกริบนะฮะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร เก๊ะด้านซ้ายเท่มากนะฮะ มีอักษร Stormtrak สุดเท่เลย แล้วก็ด้ายสีส้ม และที่เจ๋งคือมีเก๊ะสองชั้นบนล่างแบบนี้ปุ๊บ นี่เท่มากเนาะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำเท่ๆด้วย นี่สุดยอดมาก เก๊ะซ้ายเปิดมา ยังมีคู่มือใช้งานให้ท่าน เรียบร้อยนะนี่คู่มือใช้งานรถคันเบ้อเริ่มเทิมคู่มือมาบางจ้องเลยดูนะ แล้วก็สมุดเข้าศูนย์นะฮะ อันนี้รถบ้านมือเดียวนะผู้ชายขับ ไมล์ห้าหมื่นนะฮะ ไมล์แท้แน่นอนนะครับปึ๊บเครื่องยนต์ วาย เอ็น สอง คิว พี เอ็กซ์ ห้าห้าหกหกหกสี่ แชสซี เอ็ม พี บี เอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ ห้าห้าหกหกหกสี่ เช่นกันนะสำเนารถตอนนี้มีเล่มแล้วเรียบร้อย ปีผลิตฮะ สองพันยี่สิบสาม นะ ออกรถนี่น่าจะปลายปีแหละ แล้วก็มาจดมกราสองพันยี่สิบสี่ สีส้มนะครับ เลขตัวถัง เอ็ม พี บี เอ เอ็ม เอฟ ลงท้าย เอ็กซ์ ห้าห้าหกหกหกสี่ เครื่องยนต์ วาย เอ็น สอง คิว ห้าห้าหกหกหกสี่ ดีเซล สี่ สูบ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบ แรงม้า ไปลองขับกัน มีกล้องหลังให้ในตัวเรียบร้อยนะปึ๊บป่ะ นี่นะพวงมาลัยเบามากยังเหมือนเดิมนะ ใช้งานง่ายเหมือนขับรถเก๋งเลย เบาจริงๆนะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าเบาหวิวนะ ยังถือว่ากระชับจับแล้วมั่นใจนะ ควบคุมรถได้ดีเวลาใช้ความเร็วสูงนะฮะ มา เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะฮะ สองร้อยสิบ แรงม้าออกตัวไปแล้ว พุ่งใช้ได้เลยแรงมาก ช่วงล่างนุ่มมากเบรกจึ๊กเนี่ยอยู่เลยนะอ่าวงเลี้ยวกันหน่อยนะฮะ มาดูเรื่องวงเลี้ยวกัน วงเลี้ยวป๊าบไปแล้วฮะ วงเลี้ยวอาจจะบานๆหน่อยนะล้อเขาใหญ่แต่ถือว่ายังกลับรถได้นะในพื้นที่แคบๆยังกลับได้สบายๆท่อนนี้ไม่รู้ต้องโยกนะ ค่อยๆกระดึบไปนิดนึง บานหน่อย อ่ะ บานนะวงเลี้ยวบานแต่พอรอดอยู่โอเคพอไหว เสียวๆหน่อยอ่ะโอเค ก็ยังกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ดีนะครับ ตัวนี้บอกเลยน่าสนใจมากนะฮะใครที่บอกว่าโอ้ย Raptor เกินงบ Wildtrak ก็ยังไม่สุดนี่มาจบที่ตัวนี้เลยนะฮะ Ranger Stormtrak นะรุ่นขับสองออโต้ไมล์ ห้าหมื่น จากล้านสองกว่าๆเหลือเท่าไหร่ไปดู ราคาออกห้างป้ายแดงตัวนี้ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาท วันนี้ครับ Walk in หน้าร้านนะเราตั้งขาย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิม และพิเศษยิ่งกว่าเดิมนะฮะ พิเศษเฉพาะลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์กับเราวันนี้ ส่งฟรีทั่วไทย อ่าใครเป็นสาวก Ford Ranger อยากได้กระบะเท่ๆนะก็อย่าช้านะคันนี้มี warranty ให้ท่านเหมือนเดิมด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ฟอร์ดให้ด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย สนใจก็อย่าช้านะฮะ โอ้โห สีจี๊ดมาก ไมล์แค่ ห้าหมื่น รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปใน Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลประพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศ ประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวเป็นทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม